จังหวะนี้ครับ มีคนมานะครับ คนเยอะมากนะครับจังหวะนี้
พี่อยู่เมืองไหนแล้วเนี่ย
ไว้ดิ
มีคนด้วยเหรอ
มีดิ
ผมปะวะไม่ใช่หรอก
มึงยิงปืนป่ะเมื่อกี้
เออชื่อชื่อชื่อผมเลยอ่ะพี่ใช้ชื่อเลยอ่ะ
โอ้มึงจะถามให้กูใช้ชื่ออะไรกูก็ปาเฮ้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ยตายคา stream ด้วยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงปืนวะเนี่ยมาสองตัวด้วย
<laughs>
Beginner เก้าไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งมาสามคนน่ะ
โดน snipe เปล่า
โอ้โห
snipe stream
เออ
ไม่กูเพิ่งเปิดเมื่อกี้
สามคนเลยพี่
โอ้สบายตัวไปเหี้ยเอ้ยเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
โอ้ยังฟังชิวๆอยู่เลยเนี่ย
เออชีวิต มาสามคนน่ะ โอ้ยเอ้ยอะไรกับกูเนี่ย
ผู้โชคดี
โอ้แจ็คพอตจริงๆเลยเหี้ย กูไปกูไป อันอื่นก็ได้อีอ่ะ โอ้โหเหี้ยคนโคตรเยอะเลย เมื่อกี้กูอยู่เซิร์ฟเก้าแปดคนมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย มาพร้อมกันด้วยนะไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ หมดกันของที่สะสมมา
โอ้
โอ้ต้องลดต้องอะไรเยอะ เสียใจ ทำไมมันเป็นหน้านี้วะ stream กูเนี่ย ปั๊บกูโดนลูดมึงไม่คิดจะมาช่วยกู สามคนเองนะ
สู้ๆพี่
ไอ้เอ้ยทำไมถึงทำกับฉันได้
<laughs>
เฮ้ยโหกูได้ปืนฟาร์มบอสแล้วเว้ย โอ้โหมึงโดนกูโอ้โหได้นายด้วย
ผมกำลัง จะไปยิงบอสแคมโพส
โอ้จะอีโวไหมมึงมาอีโวหน่อยไหม ไอ้ผีร้ายตายซะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อย่างวะ เฮ้ยเจอกระเป๋าเขียว สบายตัวกูละ จังหวะนี้เราเน้นฟาร์มนะฮะจังหวะนี้ ผีก็เยอะรถก็โดนปล้น น้องก็ไม่มาช่วยเฮ้ยเหนื่อยใจจริง ไม่ผีร้าย เฮ้ยเจอรถแล้ว อาจ้า airport คนเยอะไหมวะปั๊บ
โอ้โหเกือบทุกเซิร์ฟมั้งพี่
น่าจะทุกเซิร์ฟเลยนะ
อ๋อ
น่าจะฟาร์มทุกเซิร์ฟอะ
กูต้องไปล้างแค้นไหมกูมี semi อยู่ยี่สิบเจ็ดนัดสู้ไหววะสามคน กูกลัวปะล่ะ
มีมีเท่ากี่นั้นนะพี่
ยากูสิบสี่แผ่นศาสตร์สามตั้งนาน ประสบจริงเลย
ฮ่า
ประสบจริงเลย กลับมาดิครับ ยิงแม่มซ่า แชทแจดีแด้เหมือน stream กูมันจะไม่ไม่เปิดให้แชทใช่ไหม ปั๊บไปดูให้หน่อยเดี๋ยว เพราะอะไรวะ
พี่ส่งลิงก์มาให้หน่อย
พิมพ์เข้า PAM SOLA เขาออกจะดังมึงนี่ไม่รู้จักอีก มันนอกจริงเลย
ผมไม่รู้ว่าก็ผมไม่รู้ว่าพี่ stream เพจไหนเพจไหนไง แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เออว่าจะไปตีม Facebook ดีกว่าเราไปตั้งกัน แต่จังหวะนี้กูต้องไปเอารถก่อนเดี๋ยวรถหาย
พี่อยู่เซิร์ฟเดิมเหรอ
ไม่กูเปลี่ยนไล่สัตว์เซิร์ฟสิบหกละ อยู่ได้อะไอ้เหี้ยมาสามคน เขาพ่อคนแม่มึง ซุ่มโป่งมาด้วยนะ เปิด stream ดูอ่ะแรกๆอ่ะกูไม่ได้ยินเสียงตีนเลยอ่ะ มาถึงตึ๊ดแต่กูไม่ตายนะ พยายามกระโดดหนีเหี้ยอีกตัวหนึ่งแม่งซ้ำกูตายเลย ไอ้เหี้ย แล้วมันเอาอีกตัวหนึ่งยิงล่ออยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งเต็นท์อ่ะ กูก็เอาซุ่มอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนแม่งรู้อ่ะ ลุงนี่น่าดิดออกไอ้สัตว์ ไม่ได้หรอกแต่ของไม่เยอะ อ๋อ ตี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 
เอาอะสกาไนท์ มาทำไมเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยรถหายต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ระเบิดด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย ทำไมถึงทำกับกูอย่างนี้ ทำไมทำไม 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 เอา เออทำไมมันไม่มีแชทขึ้นวะปั๊บ
<laughs> ไม่รู้ เฟซ PAM SOLA ใช่ไหมพี่ผมไม่มีเพื่อนพี่อยู่
ไม่ใช่เฟซ YouTube
อ๋อเหรอ
แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนละเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไอ้นู่นละ
อื้อหือคนดัง ผู้ติดตามอย่างเยอะ
งงดิงงดิ จังหวะนี้ครับเราต้องขึ้นชั้นสองนะครับแล้วก็ไปขึ้นกระไดนะฮะ เราจะไปหาปืนนะฮะรถเราหายไปแล้วนะครับจังหวะนี้ เอ็ดมาโดนลูดโมโห
<laughs> พี่โดนหลุด
กูว่าแล้วกูสังหรณ์ใจแล้วได้ยินเสียงปุ๊บกูกูว่ากูโดนแน่ๆโดนจริงๆไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะกลับไปล้างแค้นกูหายาก่อน ไปหายานะครับเราก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับโอ้โห ใจเย็นเพื่อนใจเย็น อ๋อ พันมอง เก็บปืนนะครับเก็บปืนไปก่อนจังหวะนี้จ้า ถ้าเราต้องการหาปืนนะครับเราก็ต้องไปที่เต็นท์นะครับน้องๆ
User entered your channel.
ทิ้งแม่งเลยฮะจังหวะนี้
สวัสดีครับพี่ปาล์ม
นี่ครับ
หายพี่หาย
หายไปไหนอ่ะ
ไม่พี่อะหาย
เอาเหรอ อยู่ดีๆก็หายละกูโดนลูดเดี๋ยวมาช่วยกูด้วยโอ้โหสามตัวครับจังหวะนี้น้องๆยิงครับยิงยิงครับ เล่นคนเดียวพูดคนเดียวครับจังหวะนี้
ฟีฟ่าปะ
ฟ้าคุยเลย Genshin Impact กูไม่ได้สัตว์ จังหวะนี้ PAM SOLA วิ่งไปครับโอ้โห ผีเยอะจังเลย
ครับเอาตัวโหลดมาพี่หน่อย
แป๊บนึง
มันเพิ่มเป็นห้ามันมีสำรองห้าอันแล้วเอ้ยยี่สิบกว่าอันแล้ว จังหวะนี้ครับ อืมตายซ้ายซ่าน รถเราหายนะครับเราไปไหนไม่ได้เราก็อยู่ตรงนี้แหละฮะฟาร์มแม่ skill เต็ม skill เต็มแล้วเราค่อยไปนอลาดนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไปล้างแค้นไอ้เซิร์ฟนั้นนะฮะไอ้เด็กเคี้ยนะฮะสามตัวที่ยิงเรา มีลูกแค้นก็เหมือนไม่มีครับไม่เคยคิดจะมาช่วย
โหยขึ้นเลยว่ะ
ยังไม่โหลดเลยครับพี่
โอ้ตายแล้วดูพูดดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
error
หัวเลอร์ด้วย ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ของไอ้ปั๊บส่งให้ไปโหลดอันใหม่ ไปโหลดในเพจเดี๋ยวส่งให้แป๊บนึงขออยู่ที่ปลอดภัยก่อน
อ๋อ
เพจอีจันเหรอพี่
เดี๋ยวจะอีหน้ามึงเนี่ย อุ้ยโหเราเจอปืนสไนนะฮะ น้องๆเดี๋ยวเราจะทำการไปฆ่าไอ้เด็กเขี้ยพวกนั้นเปิดไหนสีไหนสีอะไรโอ้โหเขียวอีเลยครับนาย
เขาบอกแรกของเซิร์ฟ
ฮะเดี๋ยวเรา ไปส่งลิงก์ให้น้องๆก่อนนะฮะน้องๆ เล่นคนเดียวคนเดียวมีคนดูสองคนนะฮะ อ่าจังหวะนี้จังหวะนี้เราต้องเข้าไป เอา ลิงก์ให้ไอเด็กเปรถก่อนนะฮะมันขอมานะฮะ ชื่อว่าไอแซกนะฮะ
ไปรถด้วย
อยู่ตรงไหนวะ
เด็กไปรถ
เอ ไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กใหม่นี่กูมึนมากเลยนะ มันเล่นมัน
เออผมไม่ชินเลย
มันเล่นยากว่ะ เอ่อเราต้องเข้าไปทางไหน เราต้องเข้าไปทางเพจนะฮะน้องๆ ไอ้แซฟแอลในกลุ่มนะ
ครับพี่ แอดกายเหมือนเดิมเหรอพี่คนทำอะ
จะเหลืออะไรเหี้ย เย็ดมามาครับจังหวะนี้ PAM SOLA ไปต่อนะฮะ ตอนนี้เขาได้ปืน เอ็ม พี ไฟว์ มานะฮะถอดกระสุนออกฮะเขาจะไปล้างแค้นนะครับเรามาดูว่าเขาจะทำได้ไหม กับยาสองกระปุกนะฮะน้องๆเด็กเขี้ย
ผมอยากไปอยากไปบู๊ด้วยว่ะแป๊บนึง
ความจริงนั่นมันมีน้องๆที่รักหัวแคนก็น่าจะมาช่วยนะฮะน้องๆแต่มันไม่มานะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปผมรู้สึกอยากยิงคนละ
ตอนนี้เขามีเพจคิลเลอร์หนึ่งสองกระปุกนะฮะและเบนเด็ตนะฮะเซิร์ฟที่เขาจะไปคือเซิร์ฟ beginner เก้านะฮะเขาต้องไปล้างแค้นไอเด็กเขี้ยพวกนั้นนะฮะ
ไปเดอินเฟส
จุนใจ
สมัครที่เพจเลยใช่ไหมครับพี่
ลันเชอร์
อ๋อ
ยังไม่ทำเฮียอะไรเขาก็หมดไปร้อยห้าสิบแล้วครับแล้วก็หมดแล้วด้วยมึงยังอยู่ไหมไอเด็กเฮีย มันยังอยู่นะฮะมันชื่อบังกี้เดลูฟี่นะฮะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเซมินะฮะน้องๆไม่ต้องมาตี้กู ตอนนี้เราจะเข้าตึกไปก่อนนะฮะเราจะ stealth ไปในตึกนะฮะเราจะใช้ machete ในการ stealth เข้าไปนะฮะ ในตัวเมืองเราไม่เห็นใครเลยนะฮะ มีแต่ผีนะฮะน้องๆ เย็ดแมง รู้จักไหมซิมิไอสัตว์ เหมือนมันไปแล้วว่ะเหมือนไปหาละยิงคนอ่ะไอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ แล้วมาสามตัวด้วยนะ
พี่มีรถใช่ปะเซิร์ฟก่อนก่อนที่พี่ตายอ่ะ
มันไปแล้ว
เซิร์ฟนี้เขาเล่นเมืองไหนกันอะ
เอารถไปแล้วมันเอารถไปแล้ว
เออผมว่ามันเอารถไปแล้ว
โอ้โหมันเพิ่งจะเปิดได้วันเดียวมึงเมืองไหนกันไอ้เหี้ยมันยังยิงคนฟาร์มอยู่เลยมึงบ้าปะเนี่ย
ของ
<laughs>
เสกของเอาพี่
โอ้ ไอ้เหี้ยกูยังมีแต่เซมิอยู่เลยเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย
รับพี่ไปหารับหารับ
แต่ของหาหาไม่ยากหาง่ายเหรอ
มีใครได้สไนอย่างเซิร์ฟเนี้ย
เห็นมีคนได้ วี เอส แล้ว
โอ้โห
ปืนไม่ได้ drop ยากขนาดนั้น
เขาบอกแล้วเท่าไหร่ครับพี่
โอ้เซิร์ฟเพิ่งเปิด
กูเพิ่งมา กูเพิ่งเล่นเมื่อกี้เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วอ่ะแซกอย่าถามแบบโง่ๆได้ไหม
อ๋อ ผมไม่รู้นึกว่ามาเลยเมื่อวานแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยถามแบบหน้าถีบอะจริง ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดนะฮะไอ้พวกเด็กเหี้ยนะฮะ
เอาแล้วพี่ไปว่าเขาทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
วงใกล้บีบแล้ว
เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
โอ้คนดีไม่มาสามตัวหรอกไอสัตว์ไปดู stream มาต้น stream อ่ะ คุยมาเหี้ยอะไรสามตัวบ้าเปล่า
ผมเห็น <laughs>
มันคนชั่วไอเด็กเหี้ยพวกเนี้ย
ผมเห็นเลยรถเรือที่รถอย่างรวดเร็ว โดยกระสุนไม่กี่นัด
นี่บุกสะสมปืนก่อนนะฮะตอนนี้ได้ จี สามหก กับเซมิมานะฮะสองกระบอกแล้วครับโอ้โหโดนแน่มึงโดนแน่ไอเด็กเหี้ยอุ้ย โอ้เราเจอคันตนะนะฮะโอ้โห โจโกโบะด้วย
โคโดโคโดโมะอะไรนะพี่
โคโดโมะครับโคโดโมะโคโดโมะหน้ามึงน่ะ โอ้ไอเหี้ยเด็กเหี้ยมันเก็บไว้นี่หว่ามันเก็บมาทิ้งไว้ โอ้โห โอ ซี ห้านัดนะฮะน้องๆ เอ เอ ก็มานะฮะ ไอ้ใครเอา เค ที เปล่าไปซ้อมบอส
เอาพี่
หนักกระเป๋าไอ้สัตว์มามาเอาเองเถอะ
เดี๋ยวโหลดเกมแป๊บนึงพี่
น้อยได้แม็กก็ยังดีวะ โอ้เก็บไม่ได้ด้วย หนีแล้วเหมือนมันเอารถสามคนไปเมืองอื่นแล้ววะ เออก็ดีอ่ะมันมามันตีสองสามคนอ่ะ น่าไปร่วมเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าผีเมืองไอ้นั่นเยอะหรือเปล่าคิตตันเล็กอ่ะใครเคยไปฟาร์มเมืองคิตตันเล็กมั่ง แบบ
เคยถ้าเซิร์ฟถ้าเซิร์ฟแท้นะเอ้ยเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะ
ปวดเยี่ยวอ่ะไปเยี่ยวกัน
ได้หมอกับแป้นพิมพ์มาใหม่ไม่ไม่ชินเลยวะ
ได้อะไรมาพี่ก็แพ้ผมเหมือนเดิมอ่ะ
พูดงี้เข้าเกมเลยมา
ผมทิ้งหัวแคนไม่ได้หรอหัวแคนเขาอุตส่าห์มาเล่นวอซี
โดนเด็กทิ้งเขาเพิ่งมา
เอ้ากูโดนลูดอีกแล้ว ไอ้เฮียเอ้ย
ใช่เหรอ
กูไปเยี่ยวแป๊บเดียวไอ้เฮียเล่นกูแล้วเดี๋ยวกูปิด stream ก่อนอาย